เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะคะไทยพวนบ้านเชียงแหล่งมรดกโลกนะคะมาดูไหบ้านเชียงกันค่ะเพื่อนๆที่นี่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นบ้านดาวเองนะคะ ดาวเป็นคนอุดรธานีแต่ดาวไม่เคยมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงเลย วันนี้ถือโอกาสแวะมาชมนะคะ วันหยุดไปดูกันค่ะว่าที่นี่เขามีอะไรทำไมถึงเป็นแหล่งมรดกของโลกนะคะ ไปดูเลยค่ะ เริ่มจากป้ายนี้เลยนี่ พิพิธภัณฑ์ไทยพวนบ้านเชียงนะคะ เป็นแหล่งที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินและสายน้ำนะคะ บริเวณก็จะเป็นเนินดินที่ตั้งของหมู่บ้าน แล้วก็ที่นี่มีไหเอกลักษณ์ที่เป็นไหสีแดงๆแบบนี้ นี่เป็นของฝากนะกระจิกกระจิก มีลายส่วนตัวสีแดงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวดูข้างในกันนะคะ นี่นี่นี่ หากใครจะมาเที่ยวนะเพื่อนๆ อัตราค่าเข้าชมบริการตามศรัทธาบำรุงสถานที่ได้ตามศรัทธานะคะ นำชมก็มีนะ ถ้าใครมาเป็นหมู่คณะนะคะ เวลาเปิดก็จะเปิดบริการวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะคะ มา นี่สามารถติดต่อมาตรงนี้ได้เลย เข้าไปดูด้านในกันค่ะเพื่อนๆ อดีตและปัจจุบันของคนไทยพวนที่บ้านเชียง สำเนียงการพูดของคนไทยพวนก็จะ สำเนียงแปลกๆออกไปจากภาษาไทยอีสานเนาะ ก็จะมีความเหน่อๆความ เป็นไทยพวนค่ะเพื่อนๆ ตึงๆความเป็นอยู่เครื่องมือเครื่องใช้ สมัยโบราณก็จะมีอย่างเงี้ย เราจะเจอหมอนขิดพวกอะไรขิดๆอย่างเงี้ย แถวภาคอีสานเนาะ การใช้กาตะเกียงอะไรสมัยโบราณเตาลงเตารีดก็เหมือนที่เราเคยเห็นเนาะ กระติกกระเติบข้าว อันนี้วิถีชาวบ้านตั้งแต่สมัยโบราณ บางทีเราก็ยังเห็นอยู่ในชีวิตปัจจุบันนะตอนนี้เนาะ แต่บางอย่างก็ขาดหายไปละเพื่อนๆ นี่ตอนเด็กๆเราเคยใช้นะ ไอ้ที่ดักหนู เรือนไทยสมัยก่อน
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมเอ่ย
อันนี้เป็นแหล่งที่มานะคะว่าสถานที่นี้เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรนะ ที่มาของการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ไทยพวน อืม เยอะแยะมากมายเลย ใครอยากรู้มาอ่านเอาเองนะจ๊ะ นี่ก็จะบรรยายความเป็นมานะคะ ประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยพวนแต่งกายยังไง คนไทยพวนนี่เขาแต่งกันกายกันแบบนี้ นี่ มีประเพณีการเกิดการตายวิถีเครื่องมือเครื่องใช้ในวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนไทยพวน นู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อค่ะเพื่อนๆมาถึงที่นี่ก็จะมีด้านในที่เป็นข้อมูลให้ความรู้นะคะ แล้วก็มีที่ขายของ นี่ มีร้านค้า ขายตะก้งตะกร้ากระตุงกระติบ นี่ กางเกงไห จับดูผ้าเป็นยังไง นิ่มๆ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ นิ่มๆ เป็นตาใส่สบาย ตัวเท่าไหร่คะนี่
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบค่ะเพื่อนๆ ใครอยากได้ก็มาเด้อ ใส่นอนนิ่มนิ่มมาก มีสีสวยด้วย อ่ะ มีแบบนี้ เสื้อด้วย มีเป็นชุด กระโปรงกระเป๋า แบบไทยพวน อ่ะ ผ้า หมวก
ส่วนนี้เป็น
อืม
ส่วนนี้จะเป็นโซนของที่ระลึก
ผืนละพัน ของที่ระทึก <laughs> เนี่ยสวยค่ะ ก็มีของเล่น มีผ้าสวยๆ นี่ก็จะมีหมวก มีกระเป๋าเป้ย่าม นี่สัญลักษณ์ไหบ้านเชียง นี่ค่ะ เป็น เป็นดินเผา แล้วก็มีลายเป็นเอกลักษณ์ เขียนด้วยเส้นสีน้ำตาลเหลืองๆ แบบนี้ค่ะ อันนี้ใบใหญ่ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เล็กลงมาก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ มี ห้าสิบ มีหลายราคา ให้เล็กๆแบบนี้ ยี่สิบบาท ปักแจกันแห้งแจกันสดได้ มีกระเป๋าสวยๆนะตัวเอง
อ๋อเป็นหนังยาง
นี่ นี่เป็นโซนของฝาก
ถ้าเด็กหน่อยเด็กตัวเนี่ย
ผ้าขาวม้า นี่สวยงามๆ เราชอบผ้าขาวม้า
ก็เห็นแล้วนี่นี่นี่ที่ข่อยพาเด็กหน่อย
เป่าแคน
อืม
เออ
แค่นี้
อืมเขาเป่าอย่างงั้นเหรอ
ให้เด็กหน่อยทำ
มีคงมีแคน มีของเล่น ไม้พาย ยี่สิบห้าบาท
อันนี้อันนี้อันนี้ดังเลยเธอ
อืม ฮู้ฮู้ฮู้ฮู
อัน้นี้เรียกนกป่ะ
อืม
ปีเรียกนกป่ะ
เล่นสิ เล่น
เขาทำให้ดู
อืม
บอก คู่จนหายวะ เป่าสิบ่จ้ะ
เป่าไง ไม่เห็นมีเสียงออกเลย <chuckles>
เราเป่าไม่มีเสียงอ่ะทำไมเป่าเราไม่มีเสียง
อืม นั่นไงเออ
อ๋อ เป่าบ่เป็นนะอ๋อต้องอมข้างในพร้อมบ่
กระเป๋าสวย ๆงาม
อ๋อจ้ะ
ๆ ส่วนมากเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าลาย ๆ ไหบ้านเชียง
สั่งแหละอยู่ใกล้ๆก็เลยมา
ผ้าหมักคราม มีกระติบข้าวสวย ๆ กระติบข้าวสวยจัง ร้อยหกสิบบาท กระติบข้าวสวย ๆ ร้อยหกสิบบาท นี่ บ้านดงเย็นทน นี่สีอย่างงี้ก็คือข้าวเผาเปล่าค่ะ นี่เผากลิ่นหอม ๆ กันมอด
พี่ดาวลายนี้ก็สวยนี่เจ้ามัก
ค่ะ อุ๊ยตะกร้านี้น่าฮักแท้ อันนี้เท่าไรคะนี่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ อุ๊ย น่ารักจัง
มันได้ค่ะนะ
อืม สวย
มันเพิ่นเพิ่นสิบ่เอาอันตอกอันข้างในมันเฮ็ด
อืม
เป็นเอาตอกนอก สวสูงวัยทำเถอะเนี่ย
สว สูงวัยทำ อืม น่ารักสวยดี
คนถือกับสวนะบ่
อุ๊ย ไม่ถือแล้ว <chuckles> กลัวเป็น
บ่
สว นี่มีผ้าขาวม้า
ใส่จ้ะใส่กับชุดไทย
อันนี้ อันนี้ผ้าอะไรคะนี่ เขาเอิ้นว่าผ้าหยัง
อันนั้นผ้าขาวม้าหมักโคลนจ้ะ
หมักโคลนร้อยแปดสิบโอ้นิ่มดีค่ะทุกคน
ร้อยแปดสิบบาท
ขนาดกว้างไหมคะนี่
กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรจ้ะ
กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรพู้นน่ะ โอ้ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ อยู่บ้านเชียงเด้อ งามคัก
ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่ง
อืม ตัดเสื้อได้โตหนึ่งนี่ อันนี้ก็เสื้อผ้างามๆ รอบๆพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีของที่ระทึกขายแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ว่าไปแล้วดาวเป็นคนอุดรแต่ดาวไม่เคยมาเลยนะคะเนี่ย
เสื้อคลุมห้าร้อยห้าสิบจ้าเสื้อคลุม
เสื้อคลุมห้าร้อยห้าสิบ ก็ไม่แพงนะ ถูกๆนะ ใครสนใจ ผ้าอันนี้ก็สวยจัง
นุ่มลื่นเย็นสบายจ้ะผ้าขาวม้าหมัก
มันซับน้ำดีไหมคะเนี่ย
ก็ดีพอสมควรแต่มันเป็นผ้าฝ้ายแต่ว่ามันจะลื่นนะพี่
มันเป็นฝ้ายบ่
จ้ามันเป็นฝ้าย
อืม
เอาไปหมักโคลนมันก็จะลื่นๆนิดนึง
ซื้อให้หน่อย อ้าว ไม่มีตังเลย คนมีตังไปไหนกันหมดละ ดูดิผ้าสวยๆเนาะ นี่ก็หมักโคลนเหรอคะ
อันนี้ย้อมครามจ้ะ
ย้อมครามอืม
สองร้อยเก้าสิบจ้ะผ้าพันคอ
สองร้อยเก้าสิบ ผ้าพันคอ อืม สวย
มือจ้ะ
ลายงามงามพี่น้อง ผู้ใดสนใจมาแวะเด้อ มาแวะซื้อ มีน้ำอะไรคะนี่
ไอ้วายอินทผลัม
ไวน์อินทผลัมก็มานะคะ
ทำเอง
อืม ทำเองเลย ดูทุกคน ผ้าลายก็สวยสวยเด้อ ผ้าหมักคาม ผ้าหมักโคน มีแต่ลายสวย
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยจ้า
ๆค่ะ <chuckles> ในส่วนของพิพิธภัณฑ์มีตรงไหนบ้างคะ นี่แค่นี้เหรอคะ
ก็มีมีมีใน
ตรงนี้ไหมคะ หรือตรงไหนอีก
เข้าเข้าพิพิธภัณฑ์หรือยังคะ
อ๋อ ยังต้องไปพิพิธภัณฑ์ใหญ่นู่นใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเดินออกไปนี่เลี้ยวขวาแล้วก็ประมาณห้าสิบเมตร
อ๋อ ไอ้ตรงส่วนนี้ก็คือพูดถึงความเป็นไปเฉยๆนะคะ ตรงแรกน่ะ ที่เราเข้าไปตรงแรก แต่พิพิธภัณฑ์ก็คือเข้าไปตรงโซนนู้น
จ้า
ค่ะ อืม ก่อนเข้าพิพิธภัณฑ์เราก็มา แอบแอบดู
พิพิธภัณฑ์พื้นเมืองที่ผ่านมานะคะพิพิธภัณฑ์พื้นเมือง
ของ ผ่านมา
ตรงนี้เป็นลานวัฒนธรรมค่ะ
นี่ต้องไปตรงนู้น อ่า อันนี้แค่แค่น้ำจิ้มแค่ที่จอดรถ
ตรงนี้เป็นลานวัฒนธรรม
เขาเรียกว่าวานวัดลานวัฒนธรรมใช่ไหมคะ
ลานวัฒนธรรม ใช่ค่ะ
มันจะไป
แล้วออกไปนี่ก็เป็น
พิพิธภัณฑ์ต้องเข้าไปอีก
ค่ะเราต้องมาช้อปปิ้งนะคะ
ในพิพิธภัณฑ์ ตรงนี้พิพิธภัณฑ์อีกที่หนึ่งพื้นเมือง
พื้นเมือง
แล้วก็เลี้ยวขวาพิพิธภัณฑ์ใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ โอ้ เรายังไม่ได้เจอของจริงนะคะเพื่อนๆ
ห้าร้อยเมตรนี้ต้อง
อันนี้แค่พิพิธภัณฑ์
เซ็ตตรงไปอีกห้าร้อยเมตร อยู่ในวัดที่เป็นหลุมขุดพบตรงนั้นเลย
อืม เดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งที่เราขุดพบมรดกโลกกันนะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ทางเดินเรานี้ตรงนี้แค่เป็นที่จอดรถแล้วก็ขายของฝากเอ้ย
ที่ระลึก
เธอเอาพัดไหม เดี๋ยวจะเดินเข้าไปตรงนู้นมันจะต้องนะ
ไม่ใช่หรอก
เอาพัดไหมนี่
เลือกเลยค่ะ พักสามสิบ
พัดสามสิบลายงามงาม ได้ใส่บ่ หมวกมือก็ไม่ได้เตรียมเลยพี่น้อง พอดีไม่ได้วางแผนอย่างดีเนาะ ดูเดี๋ยวเสื้อผ้า
ยี่สิบบาท
กำลงกำไรยี่สิบบาท ของที่ระทึกนะคะ
ถูกได้เลยเนาะเรื่องของมันเชียง
อ๋อ ของบัญเชียง
ชิ้นละสิบบาทเป็นพวงกุญแจเป็นแผ่นเงินแล้วก็เป็นไม้
อืม เป็นเงินตีอย่างนี้เนาะอืม
สักทองเป็นไม้กะลานี่สวยนะคะแผ่นเงิน
อืม
อืม สวยสวยค่ะ
อืมเป็นมรดกโลกบ้านเชียง
อืม งามงาม
จะเอาอันนี้ดอกแนวเป่านี่
อืม เอาไปฝากลูกเหรอ
เออจะไปสอนเด็กนักเรียน
ที่เป่าอ๋อ เสียงเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอโอ้
<laughs> เออจะไป
คุณครูมา
จะไป
อันนี้
เที่ยว
สอนเด็ก
ก็
แล้วก็คิดถึง
นักเรียน
ไปสอนนักเรียนกันเลยนี่ก็สิบบาท
เด็กๆเนาะ นี่ค่ะ มีพงมีผ้าของที่ระลึก
เออ เอาอย่างคือดัง
มันนี่แหละเขาก็เอาไป
มันเกิดการเสียดสีไง เนี่ย
อันนี้เป็นสีตัวนี้
มีอีตัวเนี้ย ตอนเด็กๆอะ
อ๋ออันนี้เป็นเหล็กดูด
บอก
เล่นบ่อยเพื่อนๆเนี่ย
พลังงานค่ะคุณครู เหล็กดูดพลังงานให้ร่างกายสุขภาพ
อะไรนะ อืมตอน
อันละจากบาท
แข็งแรง
เด็กๆนี่
นี่สิบบาท
อันละสิบบาทจ้ะ
ตอนเด็กๆอะเล่น เขาเรียกว่าอะไรนะ
จักรจันทร์
จักรจันทร์
จักรจั่นนี่ เออสวยด้วยนี่
จักรจันทร์เรไรผู้เฒ่าได้เป็นเฮ็ดนะ
จักรจั่นนี่
บ่
จ้ะ
ตอนนี้ลูกแก้ว
เออว่าสิไปสอนเด็กน้อยเฮ็ดจั่งใดวะ
อันนี้แก้วนำโชคสีเป็นแสงเป็นสวย
อันนี้อิหยัง
กระเป๋าสวยๆ
อันนี้เขาเอิ้นนั่นพวกพิสูจน์ ทางนี้ครับ
อืม เสื้อผ้ากลุ่มทอผ้าแม่บ้าน กระติบข้าวนี่งามคักพี่น้อง ผ้าอันนี้ก็งามนี่นี่ผ้าขาวม้านี่ เป็นคนชอบผ้าขาวม้านะทุกคน มันมีเสน่ห์ไหม ผ้าขาวม้าลายหลากสี นี่กระติบข้าวร้อยแปดสิบ อือหือ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ใส่ข้าวเหนียว นี่ ตะกร้า ตะกร้าเท่าไหร่คะ ร้อยแปดสิบ ตะกร้านี้ทำน่ารักดีเนาะ เป็นมันทรงมันน่ารักดี
เป่าเป็นแต่ว่ารับ
อืม สานตะกร้า เดี๋ยวดาวจะพาเดินเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ใหญ่ครับเพื่อนๆ ไปเราเดินไหม
ยี่สิบบาทจ้าเรียกเอาเลย
เดี๋ยวดาวจะพาเพื่อนๆไปชมพิพิธภัณฑ์มรดกไหบ้านเชียง ซึ่งเป็นมรดกโลกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็มาแค่น้ำจิ้มเหมือนตรงนี้เป็นประวัติความเป็นมาเนาะ แล้วก็เป็นลานวัฒนธรรม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงที่เป็นซากที่เราขุดพบ ไปค่ะเพื่อนๆ เดิน ในแถวนี้ละแวกนี้ก็จะมีร้านค้าของฝากของท้องถิ่นนะคะเพื่อนๆ มีไหมีไม้ขีด มีหมอน มีอะไร มีร้านค้าของหมู่บ้าน อยู่ตามสองข้างทาง เหมือนเวลาเราไปเที่ยวทั่วไปล่ะค่ะ มีกระโปรงกระเป๋า ผ้าพันคอ แต่ที่สำคัญมีไห ไหบ้านเชียง ไหรูป ไหเล็กไหใหญ่ รูปทรง เนี่ยค่ะ ใครจะเอาไปตกแต่งสวนหรือจะไปใช้ปักแจกันอะไรก็ได้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ เดินเข้ามานี่ก็คือรั้วของพิพิธภัณฑ์ที่เราจะไปกัน คนไทยที่อยู่แถวนี้ก็เรียกว่าไทยพวนนะคะ ซึ่งไทยพวนก็จะมีการพูดภาษาอีสานที่มันจะแปลกๆไปจากภาษาอีสานทั่วไป สำเนียงเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เป็นความน่ารักแล้วก็เสน่ห์อีกแบบ บ้านละแวกนี้ที่อยู่ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ก็จะมีการขายของฝากของที่ระลึก พวกผ้า ผ้าลายไทยลายขิด ผ้าหมักโคนนี่เข้ามาตรงหน้าพิพิธภัณฑ์นี่เลย พิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้านเชียง ก็จะมีคนมาเข้าชมเรื่อยๆนะคะ เจอมาก็จำหน่ายตั๋ว ตรงนี้ จำหน่ายตั๋ว เท่าไหร่คะ
สองค่ะ
สองท่านหกสิบบาท
หกสิบบาท ราคามิตรภาพ คนไทยกันเอง คนละสามสิบนะคะ ฝรั่งราคานี้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ถ้าเป็นต่างชาติ
ต่างชาติอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เผอิญไม่ใช่ต่างชาติค่ะ เป็นคนอีสานบ้านเฮาอุดรธานีนี่เองนะคะ เราก็สามสิบบาทค่ะ ที่นี่ก็
เรียนเชิญด้านในอาคารใหญ่ซ้ายมือนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ประชาสัมพันธ์สวยค่ะ พี่เขาก็จะแนะนำนะคะเดินเข้าไป
ถ่ายได้แต่ห้ามถ่ายวิดีโอ
ฮะ
เขาให้ถ่ายได้แต่ห้ามถ่ายวิดีโอ
เอายุ่งละ
เข้าไปในพิพิธภัณฑ์จะไม่ได้ให้ถ่ายรูปค่ะ
<chuckles> เหรอ ค่ะ ไม่ให้ถ่ายรูปพิพิธภัณฑ์นะคะ เพื่อนๆ ดังนั้นสงวนไว้ ถ้าใครอยากมานะคะ นี่เพื่อนๆ ก็จะมีบัตรประมาณนี้นะจ๊ะ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้านเชียงอุดรธานีมีไหเยอะแยะ และมีของแตกๆหักๆ นี่เข้ามาในส่วนของพิพิธภัณฑ์จะใหญ่โตมโหฬารแบบนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าเข้าไปแล้ว ไม่ให้บันทึกวิดีโอค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นรบกวนใครที่อยากมาเที่ยวต้องมาเองนะจ๊ะ นี่ก็มีที่แบบพิพิธภัณฑ์เขาให้ถ่ายรูปนะจ๊ะ มีอาเจ้ เจ้ต้องซื้อตั๋วก่อนนะ อ๋อ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนบรรยากาศก็ร่มรื่นมาก
สามแปดสามเก้า
เพื่อนๆดูค่ะ
สามแปดสามเก้า
มีต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ โอ้โห ใหญ่มาก เย็นมากเข้ามา หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ บ้านเชียงก็จะเห็นเป็นสีส้มๆหน่อย เพราะว่าที่นี่เขาจะเป็นสีประจำจังหวัดอุดรธานี มีคุณทองโบราณนี่คือตุ๊กตามัสคอตของที่นี่ อุดรธานีค่ะ นี่เข้ามา ก็เป็นอาคารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะจ๊ะ อ่า ตอนนี้ดาวก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ แต่ว่าส่วนท่านในที่จะมี อ่า แหล่งมรดกโลกเราก็จะถ่ายไม่ได้เนอะเพื่อนๆ ดังนั้นก็ฝากไว้เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวหรือผ่านอุดรธานี ผ่านอำเภอหนองหานนะคะ อ่า ที่นี่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน ใครอยากจะมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์วัตถุโบราณ ซึ่งเป็นมรดกโลก เพื่อนๆก็แวะมาชมกันได้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวดาวขออนุญาตเข้าไปข้างในก่อน เขาก็ไม่ให้บันทึกภาพแล้วนะคะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวใครอยากมาเที่ยวก็เชิญชวนเด้อ อุดรธานีค่ะ พิพิธภัณฑ์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ